ไอ้การนั่งได้แบบนี้นังยินว่าผู้สาวทั้งนี้สาวโชคสาวงามครับ พอไปเป็นลูกเป็นเต้าจะไปชื่อนอดให้อันแนวได้ว่า เออนางเมนี่ละ เออเอา
เอาเธอคำมาคูณเด้ออยู่มันอยู่ยืนเด้อลูกหลานอะไร คำมาคูณขอดัง
ขาตองลายเท่าไหร่วะนี่
ก็ได้หลายแล้ว
เอา เอาที่สอนห้าบ้าน
ผมมีเงินบ่ผมมีเงินบ่เฮือได้
ยัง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 นี่แล้วครับ แล้ว
แล้วแล้ว
ลงคอแล้ว ลงคอแล้ว
เพราะว่าเป็นพิธี ตามประเพณี
เออเอาไป
ครับผู้ฮับไว้ก่อน
ทั้งนี้เฮ้ยบ้างที่ทอดของทุกท่านนั่นแล้วแล้ว
เอาฮับเอา เอากำเพื่อคูณ
เงื่อนไขคำป้าใช่ วัดวันนั้นจะใส่คำป้าเอามาปั่นกันได้ ฮอดตะขันฮอดเบาเนาะ
เอาลูกตา
เขาเป็นผู้เขา
อ๋อมันง่ายๆโลดเพราะว่า
เอ็ดเอ็ดตามเอ็ดตามที่เขาก็
การสื่อสารกันภาษา
เอาเอาเอารูปแล้ว
ภาษาการสื่อสารมันกับ
ถ่ายรูปไว้
เว้ากันยากฟังกันยาก
ก็เงินสามแสนทอง ทองสองบาท
กระเป๋าละ
พอละมั้ง
เออลุงพลเดี๋ยวลุงพลมาแม่ มาแทนนะบนไม่ค่อยแน่เอามา เจ้ากันมามา
มาพี่ตา
เดี๋ยวมานั่งนี่มานั่งนี่
มานั่งพี่
อืมต้นหน้าเลี่ยมนี่
ขอเราพี่พี่มานั่งนี่ก็ได้
นี่ นั่น
เจ้ากะ
อืม
เป็นผัวแทนผัวลุงก็ได้
กันต้องไหมนั่น เอาขึ้นไปหานพระ
อืม พอลุงคือเก่าหั่นล่ะ
พระเลี้ยงเอาไปไว้หานพระ
พ่อลุง
มามากันดอกไม้มาค่อยก็ได้ค่อยสอบไป
เออ เอาขันห้า
แล้วกันหมดแล้วก็
บอก
มาแล้วแล้วนั้นนะ
เอาลุงพลขึ้นไปนั่งคนไปเออ แม่
พี่ พี่นะ
เอาไปใช้นี่
เอาไปหาพระพูดละไปบูชาพูดละ
มาดิ
นี่เรากุญแจ
มองหันละมองมองในพระขวัญนะดิ
หัว
บูชารถ
เดี๋ยวสองมาได้บ่เท่ากัน
เอาวางไว้วางวางวางไว้ก็ได้วางไว้ก็ได้ขอให้เป็นพิธีเฉยๆ
ต้องแพ้ก็ได้ลูก
โอ้มีมีหน้ามาพร้อม
โอ้ นี่ให้มีนาพร้อมวะติ
เอา
กล้องเห็นไหมล่ะกล้องเห็นไหมอ่ะ กล้องเข้ามาใกล้ได้ไหม
หันออกมาฝั่งนี้ครับหันออกหากล้องครับจะได้เห็นครับ
อ๋อกล้องอยู่นี่เนาะตัวนึง
ครับกล้องหลักอยู่ฝั่งนู้นครับ
จ้าจ้าโอเคเออนี่บังไหม
อ่าโอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยว
นกมาพี่เจ้าไปนั่งทางนี้หันหน้า
อันนั้นพี่นั่งเก้าอี้ก็ได้มา
เออนกมาให้แม่พี่
นั่งเก้าอี้นี่แหละเรียก
เออข้าดองให้
นั่งเลยให้นั่งเก้าอี้
ตะคืดเอาไหน
เออเอาเลย
ไม่ได้ให้นั่งพื้นด้ามดอก
เอารูปรูปถ่ายรูปถ่าย
จะรับ
กล้องหลักอยู่นี่ครับ
เอา
หาเก้าอี้
นี้พอละว่างว่างนี่แล้วก็วางว่างไว้มาตัวนี้ป่ะ
หาเก้าอี้ไปให้นางดู
หันมาฝั่งนี้นะครับ แล้วแล้วแล้ว หันมาฝั่งนี้นะครับ ไม่หันไม่หันหลังให้กล้องนะครับ
เอา
หันหน้ามาครับ
เอา
เปิดทางแน่วันนี้เปิดทาง เอาแต่พี่สวัสดีจ้า
โอ้ย
ฮะ
อยู่ดีไม่แห้งกัน
อยู่ดีไหมฮะเออ มาให้คือเก่าเลย
เอาไป
เออ มาได้มาได้ งานหลานสำคัญต้องมา
โหนั้นเป็นเป็นแม่หรือเป็นน้อง คือคือกันแน่
อ่าคุณแม่ขยับเข้าอีกก็ได้นะครับจะได้ไม่ตกเฟรมนะครับคุณแม่ครับ
เออจะเข้ามา
เอา <laughs> ถือไว้เนี่ยมีถือไว้เนี่ย จับฝั่งนี้ด้วย
มองกล้องนี้นะคะ หนึ่งสองสามยิ้มค่ะ
ครบบัดนี้ครบบัดนี้ ยากคือบัดนี้ครบแล้ว
คอยบริหายฮอด
นะ
ทางเจ้าคอยลืมทายให้เห็นทางหน้าเจ้า
โอ้พอเป็นหยังทางคุณมันมาอยู่เฮาไทยเอาทั่วไป เฮาเอาเขากล้องหลักของหลาน มาเด้อบัดนี้เด้อ
ไปข้างหลังก็ได้
อืม นี่นะพี่มาอยู่ทางหลังคอยพี่ซิด ซิดใส่เฮา <laughs> นี่ เป็นได้หมองอยู่แล้ว
พอดีเหมาะ
ได้พอดีเหมาะจัง
พอดีเหมาะ
อืม
ก็นะผู้บักผู้ใหญ่ละ
เพราะน้ำมาเยอะนะคะ มาเยอะไหม
แต่เธอ ขอเพื่อนแม่เพื่อนไอ้น้อง
ประมาณ
ตัวเพื่อพิษตัวนี้
เรามามาอีกอยู่ ก็พามามากินตอนตอนเด็กตอนเย็นไง อืม โอ้
รอเจ้าสาวออกมาบ่บัดนี้
เข้าต่อไปได้เลยครับ
รอเจ้าสาวกับคู่เจ้าสาว
ผู้เจ้าสาวหนาวนิดหน่อย
อืม
เป็นไงเมื่อคืนนอนหลับไหม นอนหลับดีไหม
ไม่ค่อยเท่าไหร่ มันไม่ใช่ที่นอนแล้วเนาะ
มาแล้วจูงมาแล้ว เอามาถูกอยู่ <laughs> เอามาถูกตัวอยู่
โอ้ยแต่มันคือหยา
โอ้ยเหมือนย่ามากเลย โอ้ยทำไมเหมือนกันจังเลย เนาะเหมือนย่าเนาะโอ้คนมันคือกันได้จังได้อยู่นำกัน
คือกันคือกัน
จะได้เป็นไผกันนี่มาสิเออเหมือนย่ามากเลยย่าก็ไปเอาถูกตัวอยู่
มียิงทางซ้ายผู้ชายทางขวาแม่นบอก
เอาเพื่อนเจ้าสาวนะมา
มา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 
เอาเพื่อนเจ้าสาวเพื่อนเจ้าบ่าวมาด้วยอยู่ไหน
เออนี่นะมา
พี่โลกับพี่แอมเข้ามาสิลูก
ผู้สาวมานั่งทางนี้ทางซ้าย
เดี๋ยวเขาจะจัด ผู้ชายไปทางพุ่นสิ
ผู้หญิงทางซ้ายผู้ชายทางขวาแมน
แต่งตัวแบบนี้แล้วก็ตัวใหญ่ขึ้นอยู่ได้ละหมอก็ได้ <laughs> ว่าแต่ร้านเฮาตัวน้อยบัดนี้มันแต่งตัวแบบนี้ก็ใหญ่อยู่
เออย้ำเอามาจากหน่อยรอดเอ้ยย้ำเอามาจากหน่อยเออ เล่ม เล่ม
เอาไปที่
แล้วกันผู้แขก
จะได้
เจ้าสาวเจ้าบ่าวหรือยัง
ให้เจ้าบ่าว สวมแหวนสวมแหวนให้กับเจ้าสาว นะ
ให้มันหนังโลดให้มันหนังน้ำโลด
อ่า
ให้มันหนังน้ำโลดเออ
นั่งโลดนั่งโลด
เอาก่อน ก่อนที่จะสวมกะ
มันจะเป็นครอบครัวอบอุ่น
ให้
ดีโลดนั่งก็สิเป็นเพิ่น
ใกล้ๆกันอ่ะย้ำเข้าย้ำเข้าสั่น
อันนั้นแล้ว
เอา
เล็กน้อยใช่ไหม
อาจจะสาวไหว้ เจ้าบ่าวก่อนนะครับ
มันจะอยู่ดีมีแห้งแล้ว
อ่านัดขยับไป อ่ะไหว้เลย โอเคกล้องพร้อมเนาะ อ๋ออ่า อ่าโอเค อ่ะเริ่มเลย
ผู้ถ่ายกล้องเบื้องหลัง
เจ้าสาว
กล้องด้านหน้าเยอะแล้วอันนี้เราอยู่บ้านเบื้องหลัง เบื้องหน้า
อ่าโอเคอ่า อ่าสวมแหวนครับเดี๋ยวนี้ ได้ได้ภาพแล้วเนาะเอา โอ้ไว้นานๆเออเอาเอา เอาโอเคเอานัดสวมแหวนเหมือนเจ้าบ่าวเจ้าบ่าวสวมแหวน
อ้าวทำไมใส่ไม่เหมือนเพื่อนเลยนะ หมอนั้นน่ะ
แหวนทองแหวนมั่นก็จะตกเป็นของ เจ้าสาวนะครับ เอ่อสำหรับสินสอดสินสอดก็จะตกเป็นของอันแม่นะครับเป็นของ แม่ของ ฝ่ายเจ้าสาว
อ่ามองกล้องนี้ครับหนึ่งสอง แล้วหันไปมองกล้องหลังครับ ครับหนึ่งสอง หันมองหน้ากันหน่อยพี่ค้างไว้แล้วก็หันมองหน้ากันสองแบบค้างไว้ครับหันมองหน้ากันก่อนนะครับ หันมองหน้ากันยิ้มให้กันไว้ครับค้างไว้ครับ
ให้ได้ภาพออกมาสวยที่สุดนะครับ
ผู้สาวยิงแก้วรักแก้วซื่อ
ค้างไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวลูกค้าใจเย็นนะ ค้างไว้นะครับ
บังไหมบังไหม
เขินแล้วหนึ่งค่ะทางนี้เขินแล้วหนึ่งเหรอ ยิ้มตามเขาให้เนี่ยเออไม่เขินกับเขาทำไมล่ะลูก ไม่เขินกับเขาทำไม
สวมอีกไหมหรือว่าเอาวงเดียว
สวมอีกไหม
แต่สร้อยสร้อยเหลือสร้อยเหลือสร้อยนะสวมสร้อยอีก
พ่อพามใจฮ้อนเกือบสิบ่ได้ครบได้พ่อพาม พ่อพามใจฮ้อนนะติ
ก็ยังเหลือสร้อย <laughs> บ่เห็นสร้อย
ซ้
อ่าข้างซ้าย
คนนั่งลงก็
ลงเออถ้ามาลงมาใส่นิ้วก้อยก็ได้
ไม่เท่านั้นไม่เบมือไปอยู่ด้วยค่ะ
อ่ายังเหลือสร้อย นัดนัดเออสวมสร้อยให้ให้เมย์ ได้ไหมเออ
ไหว้ด้วย
ได้ปะ
สวมแล้วก็ไหว้ด้วย
อ่ะนี่สินสอดมอบให้แม่แม่ยายไอ้รอดขยับมา อ่ะโฉนดโฉนดจงเหลือโฉนดอ่ะนัด เออโฉนด มอบมอบ ตั้งจะได้ถ่ายรูปด้วย โอเค
เฮ้ยนี่มีความสุข
อ่าสินสอดนี้
บ่
เจ้าสาวแล้วให้แม่ที่แม่ก็มอบให้แม่
ไม่ทราบนี่แหละเขาเอาแต่เขามาส่งแต่บ้านโคกสง่าให้เขาเห็นหน้านะบ้าน
แม่ สินสอดนี้ก็จะตกเป็นของคุณแม่
รับเขาน้ำเขาอยู่
แม่เท่าเล่ม
เออแม่เท่าเลี่ยมก็เสียเอา
แม่เท่ารอด
แม่เท่านั่ง
แม่เท่านั่งเลยเจ้า
เออ
แต่ต้องพันแม่เท่าเล่มก่อน เอาแม่เท่าไปย่างขาดองกันแล้วเนาะ
เออให้ถ่ายรูปสักก้อน
ใส่กระเป๋า
ใส่กระเป๋า
ตื่นเต้นป่านนั้นแม่เท่า
เออเอาใส่กระเป๋าแบบนี้ เอาไปเก็บแบบนี้เอาไปเก็บไว้ <laughs> ไม่ถือไว้ แบะไปแบะไป
แบกกระเป๋าแบกกระเป๋า
แบะขึ้นเทิงเฮือนเด้อเออแบะขึ้นเทิงเฮือนขึ้นไว้เทิงเฮือนเอายางสักก้อนเอายางแบะไปเออ
เอาแม่เลี้ยมพาน้องย่างแม่เลี้ยมเลี้ยมพาน้องย่างแม่
เออ
พาย่างแม่พาย่างแม่
คำคูณเออ
เออเออ
ไปนั่นไปนั่งไปนั่ง อ่ะแบะสนดไปนั่งเออแบะไปนั่ง เอาแล้วแล้วสิได้จัดบ้องมันบายสีแบบนี้
ขั้นตอนของการสู่ขอแล้วก็วาง
ปกติวันนี้วันเสาร์ก็พอเป็น